แม้กระทั่งกูก็เกือบตายเพราะมึง
ก็ไม่ได้ทำเนี่ย ทำไหมล่ะก็ไม่ได้ทำนะ ก็รู้อยู่ว่าไม่ได้ทำอยู่แล้วอ่ะ
ก็รู้
อ่ะฮะ
แต่กูก็รอดมาได้เพราะใคร
เพราะผมไงที่ผมไม่ฆ่าไง
มึงรู้ใช่ไหม หนึ่งในนั้นก็มีไอ้ชายด้วย
อ่ะฮะ
ที่ช่วยกูรอด
รอดยังไงก็ไอ้สมชายเอาศพมาให้ผมถูกต้องปะ
สมชายเป็นคนบอกข่าวกูทั้งหมดว่าพวกมึงล่ากู ล่าคนของกู
บอกว่า
มึงอยากรู้ไหม ว่าทำไม ทุกครั้งคนที่มึงสั่ง ไปแล้วเก็บงานไม่ได้ เพราะอะไรถึง ยังรอดอยู่ ก็เพราะไอ้ชายมันช่วยไง พวกมึงอ่ะ อำนาจเยอะ แค่มึงสั่งอะไรไปอะลูกน้องมึงอ่ะก็ทำตาม พวกมึงอ่ะแม่งปีศาจ มึงรู้ตัวเปล่าแม็ก
ก็ทำงานเหมือนเดิมไงไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่ไงทำงานเหมือนเดิมพวกมึงปีศาจไง แม้กระทั่งกูไงมึงคนที่สนิท ไอ้ชายคนที่สนิทกับมึง
ก็หยอกเล่นเฉยๆหยอกเล่นเฉยๆนะ
มึงยังกล้าทำ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยมันก็จบด้วยดีถูกต้องไหมล่ะ
หยอกเล่นคาตีนเลย
ได้สมชายบอกอะไรอ่ะ
แล้วมึงรู้ใช่ มันก็คุยกูอยู่
อ่าฮะ
ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องตีมึง มันก็จะตี เพื่อปกป้องเหมือนที่กูทำ
ตอนแรกมันก็บอกไอ้นี่แล้วเนี่ยมันจบไปแล้วเนี่ยเรื่องนั้นน่ะ
มึงคิดว่ามันจบเหรอ ถ้าในเมื่อมึงยังสั่งคนไปรังควานอย่างนี้
ก็ไม่มีแล้วไม่ได้สั่งใครไปเลย ตอนไหน อันเนี้ยตอนไหน
ล่าสุดก็ตอนกูปะ
อ่าฮะ
ที่มึงเป็นคนพูดเองปะที่ว่าในนั้นมีคนของมันด้วย ก็คือเล็มๆปะ
อันนั้นแค่พูดใส่หน้าไอ้สมเฉย แล้วมันทำอะไรอ่ะ
แต่มึงรู้ใช่ไหม ว่าไอ้ชายมันพร้อมที่จะทำมึงถ้ามันจะเป็น
อ่าฮะ
มึงมีอำนาจนะกับแก๊งแต่การตัดสินใจในบางครั้ง มึงต้องให้พวกมันตัดสินใจเอง ในบางเรื่อง พวกมันก็มีหัวใจ มึงดูกูสิ กูอ่อนแออ่อนแอขนาดเนี้ย ผู้หญิง มึงก็พูดถูก
พี่จะบอกว่าผมไม่มีหัวใจใช่ไหม
มึงอ่ะมีหัวใจ แต่มึงอ่ะไม่เหมือนใครเขา มึงต้องเข้าใจตัวเองด้วย แต่มึงจงจำไว้เลย แก๊งมึงอ่ะ ตั้งแต่กูหันหลังมาตอนนั้นอ่ะ พวกมึงอ่ะปีศาจ กูถึงไม่อยากอยู่ มึงเข้าใจไหมคำว่าปีศาจอ่ะ คือมึงใช้พวกมันไปทำอะไรพวกมันก็ไป พร้อมตาย
มันก็ทำอย่างทุกทีไม่ใช่หรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรตั้งแต่
มันไม่เหมือนเดิมแล้วไง
ไม่เหมือนเดิมยังไงตั้งแต่ต้นก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง มันไม่เหมือนเดิมยังไง
มึงคิดว่า มันเหมือนเดิมยังไงแม้กระทั่งกู มันก็ยังล่ากูได้
ก็ผมบอกพวกมันไปแล้วก็ผมบอกมันไปแล้วมันเป็นตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว
เมื่อก่อนนี้มันทำเหรอ
ใครผิดหรือว่ายังไงเราก็ต้องทำ ถูกต้องปะ ขนาดไอ้ Xerx เมื่อก่อนยังโดนเลย
แต่ในบางเรื่องมึงก็ต้องยอมรับในตัวพวกมันนะ มันมีสิทธิ์ที่จะคิด มันมีสิทธิ์ที่จะทำ
ก็เลือกเดิมๆก็เลือกเดิมๆเรื่องผู้หญิงถูกต้องไหมล่ะ
พูดถูกปะ มันก็มีส่วนแม็ก มึงดูกูเป็นตัวอย่างเลย
ก็พี่มันเหี้ยไง จีบผู้หญิงไปวัน
ก็กูก็ยอมรับว่ากูเหี้ย ก็กูเหี้ยไงแม็ก
อ่ะฮะ ผมเบื่อแล้วอ่ะ
แต่สำหรับมึงอ่ะ
ผมเบื่อแล้วตอนเนี้ย
กูกล้าพูดอีกคำหนึ่ง มึงอ่ะ ควรที่อยู่คนเดียว มันเหมาะกับมึงมากกว่า มึงไม่สมควรที่จะมีพวกพ้องหรอก มึงได้ยินที่กูพูดใช่ไหม
ได้ยิน อยู่คนเดียวแล้วเอาอะไรกินอ่ะ
เมื่อก่อนนี้มึงใช้ปากใช่ไหม ตอนนี้มึงก็ต้องใช้สองมือสองเท้าของมึงอ่ะ กูยังอยู่ได้เลย นับภาษาอะไรกับมึง อยู่บนจุด สูงสุดของทุกอย่างแล้วนี่ กูมีเมียเยอะกูยังเลี้ยงได้เลย
บางทีผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะแต่เรื่องมันชอบเข้ามาหาเองมากกว่า
แต่บางเรื่องมึงก็ต้องคิด ก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนคิด แล้วมึงจะเอายังไงต่อ
กำลังคิดอยู่ ที่คิดว่าก็คง ไม่อยากไปทำอะไรเดิมๆแล้ว ถ้าไปไล่ฆ่ามันทีละคนก็ไม่ไหวอะ
มึงจะไปไล่ฆ่าใครอ่ะ
ทุกคนเลย
ทุกคนนี่หมายถึงแก๊งมึง
ใช่
รวมถึงกูด้วย
มั้ง
กูถึงบอกไงมึงน่ะปีศาจ ขนาดกูพูดอยู่มึงยังคิดงี้ได้เลย
และควรทำยังไงอ่ะ
มึงก็ลองปล่อยมันไป แล้วมึงก็ลองเดินออกมาเผชิญ ทุกอย่างด้วยตัวเอง
และไอ้สมยังติดต่ออยู่ปะ
ก็คุยบ้าง ถ้าเจอกัน
สรุปคือ ผมไม่รู้อะไรเลยถูกต้องไหม
ใช่ มึงเป็นคนคนเดียวที่ไม่รู้อะไรอะไรเลย แม้กระทั่งแก๊งมึง
ก็คิดว่าอยู่แล้วอะตอนนั้นผมสั่งมันอุ้มใครคนหนึ่งมันยังทำหลุดเลยน่าจะเป็นฝีมือพวกมันละ ไปละ
กูถามมึงตรงๆนะ
ไปละ
อย่างหนึ่ง
ว่า
ทำไมมึงถึงกล้าทำกับสมชาย ทั้งๆที่มันจงรักภักดีขนาดนั้น